มาค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆแก้จั๊มสูทตัวนี้นะคะ จั๊มสูทตัวนี้มีปัญหาเป้าสั้นนะคะ เป้าสั้นเป้ารั้ง ตัวนี้นะคะมันก็ทำได้สองแบบก็คือการต่อเอว ให้มีความกว้างขึ้นสักสองนิ้ว หรือว่า คว้านใต้เป้าลงนะคะ ตัวนี้เราจะเลือกวิธีการคว้านใต้เป้าลงนะคะ คว้านใต้เป้าลงสองนิ้ว เริ่มแรกเราก็ต้องเลาะใต้เป้าออกให้ได้ก่อนนะคะ การที่เราจะซ่อมงานเป้าเนี่ย เราจะต้องดูที่ต้นขานะคะ ถ้าเราเอาลงสองนิ้ว ต้นขาตรงนี้มันจะต้องใส่ได้นะคะ ต้องหลวม ถ้าเกิดว่าต้นขาเต็มอันนั้นคือทำไม่ได้นะคะ ทำไปแล้วลูกค้าจะใส่ไม่ได้นะ เราต้องเลาะเปิดใต้เป้าก่อนนะคะ ราคาแก้งานแบบนี้นะคะ ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่ว่าเขตที่อยู่คิดราคางานกันประมาณไหน วัดลงมาสองนิ้วนะคะ จากเป้าเดิมนะคะ จากเส้นเป้าเดิม จากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดขีด การที่จะคว้านเป้านี่ก็ต้องดูที่รูปทรงเป้าเดิมเขานะคะ ว่ามาในลักษณะไหนเราก็คว้านให้มันออกมาให้หน้าตาเหมือนเดิมนะคะ แค่ต่ำลงมาจากเป้าเดิมนะคะ ต่ำลงได้แค่ไหนนะคะ ก็ตามที่ ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ ว่ามากน้อยแค่ไหน จากนั้นก็มาดูที่ด้านหลังนะคะ วัดเหมือนกันนะคะ หน้าวัดลงเท่าไหร่หลังวัดลงเท่านั้น อันนี้เราวัดลงสองนิ้วนะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุด จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดขีด แล้วก็วาดเป้าใหม่ ไม้โค้งนี้ เพื่อนๆชอบตั้งคำถามกับเราบ่อยนะคะ จะสั่งซื้อที่ไหนอะไรยังไง หาซื้อได้ตามแอปต่างๆ ที่เขาขายของนั่นแหละนะคะ มีทุกแอป ตัดผ้าส่วนเกินทิ้งนะคะ จากนั้นเราก็เอาไปเย็บเป้าใหม่ ถ้ากลัวตะเข็บแตกก็เย็บหลายๆรอบได้นะคะ สองรอบสามรอบอะไรก็ว่าไป อันนี้ตรงด้านหลังเราก็ให้มันลงเส้นเดิมนะคะ ย้ำนะคะว่าการทำเป้าแบบนี้ทำได้สองแบบ ถ้าต้นขาเต็มเราก็ไม่ต้องไปคว้านเป้าลง ก็อาจจะหาผ้ามาต่อเอวให้มันยาวขึ้นสัก นิ้วครึ่งสองนิ้วอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ก็ไม่ควรเกินนั้นนะคะ ถ้าต่อเอว ต่อเอวนี่ควรจะอยู่ในหลักได้แค่นิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว ถ้าเกินนั้นมันจะทำให้ เอวยาวนะคะ มันจะไม่สวย จากนั้นเราก็มาเย็บต่อใต้เป้านะคะโค้งริมเรียบร้อย อันนี้ได้โค้งเขาเป็นแค่โค้ง สามเส้นธรรมดานะคะเราก็ไล่ยาวจนสุดปลายขาได้เลยซ้ำตะเข็บให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ เย็บหลายๆรอบนะคะกันด้ายแตกเวลาลูกค้านุ่ง จากนั้นเราก็เอาไปโค้งเก็บความเรียบร้อย เราก็ได้ออกมาแล้วนะคะ เป้าเราก็จะยาวขึ้น สองนิ้วนะคะสองบวกสองเป้าหน้าเป้าหลังรวมกันก็จะเป็นสี่นิ้วนะคะ วัดสอบดูนะคะจากใต้เป้าขึ้นไปหาซีกไหล่ ตัวนี้ได้ที่สามสิบนิ้วนะคะยี่สิบเก้าถึงสามสิบนิ้วก็ใส่ได้นะคะ